สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์พาอุปกรณ์ในการเป่งน้ำมา นี่ ไหทองคำ ไหทองคำพี่น้อง ไหสารพัดประโยชน์นะนี่ ดองบักม่วงก็ได้ ดองหน่อไม้ส้มก็ได้ เฮ็ดไหปลาแดกก็ได้ มันเบิดแล้ว เฮาก็มาแก่ เฮ็ดให้เป็นร่องน้ำในนาข้าวเฮาก็ได้ เดี๋ยววิธีการเฮ็ด เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะให้เบิ่ง เอาเสียกไปนำ เอาเสียกไปนำ ใส่ในไหนี่ซะก่อน มันจะเป็นการเก็บหลายเนาะ พู้น พ่อใหญ่กานต์จะพาไปลงไฮ่หนองพู้น โอ้ น้ำเป่งเบิดหลาย น้ำบกลงหลายละ แต่ว่าจะเหลือแต่ทางกลางหั่นละ พ่อใหญ่กานต์จะแก่ไหลากเอา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแล้วก็ทดลองเบิ่ง หาวิธีเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้อ ก่อนอื่นเปิดฮั้วซะก่อนเนาะ เพราะมันเป็นลวดหนามนี่ มันจะยาก เวลาเฮายกของหนักมา มันจะมาปลดยาก ปลดออกซะก่อน ปลดออกซะก่อน ลวดหนาม ระวังเหยียบใส่เด้อ ปวดแท้ๆ เด้อ เอาไหไป โอ้ แฮงบกหลายอยู่พี่น้องนี่ เบิ่งติล่ะ ตะกี้ตอนเช้ามาขาวเอิกเมิกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้แดดเบิดมื้อเด้ ฝนบ่ตก เมื่อวานนี่แดดตอนเช้า ตอนเที่ยงมาฝนตกแบบแฮงหนึ่ง น้ำเต็มคือเก่า หลังจากที่พ่อใหญ่กานต์ก่นเนาะ เอาบักจกมาไล่ก่นซะก่อน ปรากฏว่า <coughs> โอ้ ได้ผล ทางพุ้นเห็นบ่ ทางพุ้น ขาวอาเจาะอาแจะแค่นั้นเด้ ก็ถือว่าบ่หลายเนาะ ถือว่าบ่หลาย เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์เอาไหมาแล้วเนี่ย เอาไหลงมานาแล้ว อุปกรณ์ก็จะมีไหกับไม้เสียกพี่น้อง ไม้สองอัน ไม้อันนี้เฮาเอามาไว้ป้องอีหยังฮู้บ่ นี่พ่อใหญ่กานต์มัดเสียกแล้ว แต่ว่าเสียกมันยาว อันนี้ก็เอาซุกเข้าไปนี่ ซุกเข้าไปนี่ เอาเข้าไปเลย นี่ยาวๆ จักหน่อยนี่ แล้วก็ให้มันขวางไว้ ให้มันขวางไว้ เฮาก็จะได้ดึงเสียกแบบนี้เนาะ ได้ดึงเสียกแบบนี้ เสียกก็เอาสั้นยาวก็ส่ำนี้เด้อ เสียกพ่อใหญ่กานต์มันยาวหลาย พ่อใหญ่กานต์ก็เลยพันติดกับไม้อันนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไม้ดึงเนาะ ไม้ดึงเอาพอมือเฮาเด้อ ถ้ามันน้อยหลายมันจะเจ็บมือ ถ้ามันใหญ่หลายมันจะแพ้แฮงเฮา เอา แล้วก็ความเสียกของมัน ความยาวของมันก็ประมาณ 2 เมตร 20 ความยาวประมาณ 2 เมตร 20 หรือ 2 เมตร 50 นี่แหละ พอแล้ว ถ้าเอายาวหลายมันจะเปลืองแฮงเฮาตั๊ว ในส่วนของเฮาจะเอาลึกหรือว่าจะเอาตื้นร่องน้ำนั่น ถ้าเฮาจะเอาลึกเอาตื้นก็ขึ้นอยู่กับเฮาคือกันเด้อ เฮ็ดได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาบ่เอาลึก เฮาก็แก่ไหเปล่าเลย บ่ต้องเฮ็ดหยังนี่ เอาไปแก่ได้เลยนี่ แต่ว่าถ้าหากว่าเฮาอยากได้ให้มันลึกๆ จักหน่อย ก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้ เฮ็ดให้ไหมันหนัก มีวิธีเดียวก็คือง่ายๆ ก็เอาน้ำนี่ละ เอาน้ำนี่ใส่ไหเลย เอาใส่ไหเลย เสร็จแล้วก็ พอมันมีน้ำครึ่งหนึ่งจังซี่นี่ เพราะว่าเวลาเฮาแก่เนี่ย มันก็จะคว่ำลงแบบนี้ คว่ำลงแบบนี้ คว่ำลงแบบนี้ น้ำก็จะครึ่งไหค่อนพุ้นละ มันก็จะหนักบัดนี้ แต่ว่าเจ้าของก็จะ เวลาดึงก็จะหนักแน่นั่นล่ะ เบิ่งน้ำไปหานาเพิ่นติล่ะ เต็มหนึ่ง แต่ว่าน้ำยังไหลลงได้อีก น้ำยังไหลลงได้อีก เพราะว่าพ่อใหญ่กานต์แช่ข้าวไว้ 2 คืน แล้วก็มอบไว้คืนหนึ่ง เป็น 3 คืนเนาะ แล้วก็มาหว่าน แต่ว่าเบิ่งด้วยสายตาแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้นี่ได้ผล ได้ผล ได้การเลยแล้ว อีกสัก 4-5 มื้อมาเบิ่ง เริ่มเขียวปื้อๆ แล้วบัดนี้ ตอนนี้ข้าวมันงอกอยู่แล้วเนาะ ข้าวมันงอกอยู่แล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็บ่ได้เอาเกิบมา บ่ได้เอารองเท้าอันนี้มานะ ก็จะถอดรองเท้านี่แหละ เอาเริ่มตั้งแต่นี้ไป ถ้าเฮาอยากได้ลึกหลาย เฮาก็แก่ เฮาก็เอาไปสองรอบก็ได้ ดึงไปก่อนนี่ พ่อใหญ่กานต์ก็จะดึงไปก่อน ดึงไหเปล่าไปก่อน ขากลับมาพ่อใหญ่กานต์ก็จะเอาน้ำใส่ พุ้นไปเอาฮ่องกลางพุ้นน่ะ ใส่เสร็จแล้วก็จะดึงกลับมาเนี่ยนะ ให้มันลึกๆ เนาะ เอาไปทดลองเบิ่ง ทดลองเบิ่ง แต่ว่าถ่ายผู้เดียวเนาะ มันก็จะยากจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลุงพุงพัวละ นี่ ทดลอง อันนี้ทดลองนะ นี่ แต่มันก็มีฮอยก้นอยู่แล้ว มันมีฮอยก้นอยู่แล้ว แต่ว่าไหก็จะมานำฮอยก้น ฮ่องน้ำก็จะดีอยู่ดอก เพราะว่ามันมีฮอยอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็จะป้านดินได้ดีคักเลยนะ เบิ่งติล่ะ งามพร้อมเลยพี่น้อง มันจะป้านดินได้ดี มันจะป้านแบบฮ่องน้ำได้ดีกว่าเก่าอยู่ หม่องไหนที่เป็นขี้ตงขี้ตมมันจะเละออกเบิดเลย มันจะออกไปด้านข้างหมดเลยเนี่ยนะ นี่แหละพี่น้องเนี่ย บ่ยาก บ่ยาก เฮ็ดกันได้เบิดซุคนนั่นแหละ เฮ็ดกันได้เบิดซุคนเนาะ ค่อยเฮ็ดไปนี่แหละ มันถ่ายผู้เดียวจะยากจักหน่อย <laughs> เพราะพ่อใหญ่กานต์ดึงข้างเดียวนี่ก็หนักคือเติบอยู่เด้พี่น้อง หรือว่าถ้าไผอยากได้ใหญ่กว่านี้ ก็เอาโอ่งขาวโอ่งมังกรพุ้นเด้อพี่น้อง <laughs> เอารถไถลากเอา หารถไถลากเอาเด้อ <laughs> เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดให้แล้วก่อน ถ้าแล้วล่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะถ่ายให้เบิ่ง เพราะมันดึงบ่ได้พี่น้อง ต้องดึงสองข้างเนาะ มาหยุดอยู่หม่องกลางนี่ โอ้ น้ำแห้งบกหลายเติบอยู่พี่น้อง ได้ผลอยู่ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์จะให้เบิ่งข้าวที่เฮาหว่านไปหมู่วานเนาะ นี่เห็นบ่ มันกำลังขาวๆ ขึ้นมานี่ เห็นบ่ นี่ นี่เม็ดข้าวนะนี่ ขาวๆ นี่ นี่ขาวๆ นี่เม็ดข้าวเด้พี่น้อง นี่ นี่ขาวๆ ขึ้นมานี่เม็ดข้าวทั้งนั้นเลยนี่ เม็ดข้าว ซุมมันเป็นขี้ตม ซุมมันเป็นน้ำนี่ เกิดดีกว่าที่มันแห้งๆ เด้ ว่าไง เกิดดีกว่าที่มันแห้งๆ เพราะว่ามันเป็นขี้ตมเนาะ โอ้ ได้การ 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 ถือว่าได้การอยู่ดอก ภาวนาอย่าให้ฝนตกหลายเด้อเนี่ย เบิ่งข้างหลังนี่ ที่พุ้น แล้วพ่อใหญ่กานต์จะกลับมาอีกรอบหนึ่งอยู่ ต้องกลับมาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าไหมันเบา ไหมันเบา ต้องเฮ็ดให้มันหนักกว่านี้เนาะ เฮ็ดให้มันหนักกว่านี้จักหน่อย อันนี้ทางกลางมัน น้ำเหลือส่ำนี่ละ ก็ถือว่าขี้ตมน้อยๆ นี่บ่เป็นหยัง น้ำหงอะเจาะอะแจะนี่บ่เป็นหยัง แต่ว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ก็จะแหวกออกไปนี่ แหวกออกไปนี่ซะก่อน ไปเอาพุ้น แล้วก็ค่อยมาตั้งตี้ตั้งต้นพีใหม่นะ เก็บไปนำละ มาเบิ่งผลการติดตาม หลังจากที่เมื่อวานเนาะ พ่อใหญ่กานต์แก่ไหแม่นบ่ พ่อใหญ่กานต์แก่ไห แก่ไหไป ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น พุ้น เบิดทุ่งนาแล้ว นาห้วย เมื่อวาน แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์มีเรื่องฉุกเฉิน ฉุกเฉินประมาณ 5 โมงแลงนี่แหละ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยบ่ได้อยู่บ้าน ก็เลยบ่ได้ถ่ายต่อเนาะครับเนาะ หลังจากที่พ่อใหญ่กานต์แก่แล้ว มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มาเก็บงาน ก็เลยมาถ่ายต่อให้เบิ่ง นี่ไหพ่อใหญ่กานต์ยังบ่ทันได้เก็บเลยนะ เมื่อวานน่ะบ่ทันได้เก็บเลย เสียกเสิกอยู่นี่เบิด สรุปแล้วก็คือ ไหนี่เวลาเฮาลากนี่ สั้นเท่าใดแฮ่งดีเด้พี่น้อง สั้น แต่ว่าอย่าให้มันตำตีนเด้อ บางทีมันโคดๆ งอๆ นี่ เอาสั้นๆ จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันจะได้นำก้นเฮาไปได้ ถ้าเฮาเอายาวนี่ มันจะลากไป มันจะลัดอย่างเดียวเด้ ลัดซื่อตรงไปหาเฮา มันจะบ่ไปนำฮ่องน่ะนะ ฮ่องที่เฮาก้นแบบนี้ มันจะบ่ไปนำฮ่อง มันจะลัดตรงอย่างเดียว ถ้าเสือกมันยาว อันนี้ปัญหาของการลากเนาะครับนะ แต่ว่าถามว่าได้ผลบ่ มาเบิ่ง นี่ก็ดีละที่พ่อใหญ่กานต์บ่ได้ถ่ายให้เมื่อวานเนาะ จังซั่นเมื่อวานมันจะบ่ได้เห็นผล แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งนี่แหละ น้ำบ่ไหลละ นี่ น้ำบ่ไหลละ ก้นท่อก็บ่ไหลแล้วเด้ เมื่อวานยังไหลพุ่มๆ อยู่บ่ นี่ก้นท่อบ่ไหลแล้วนี่ นี่ก้นท่อ นี่หม่องนี้ก็บ่ไหลแล้วเด้นี่ ทางพุ้นก็บ่ไหลแล้ว พุ้น ทางพุ้นบกเบิดพี่น้องนี่ บกเบิดเลยนี่ แห้งเอิดเติดเลยนี่ ได้การ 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 อันนี้ก็บ่ไหลแล้วเด้ แต่ว่ามันหงตามฮ่องนี่ซื่อๆ มันอยู่ตามฮ่องน้ำนี่ซื่อๆ ได้การอยู่ดอกพี่น้อง ถ้าเป็นจังซี่ได้ เพิ่นเอิ้นว่าได้การ ก็คือประสบผลสำเร็จอยู่แบบนี้เนาะครับเนาะ 80-90 เปอร์เซ็นต์ละ ที่มันมีกะฮ่องทางกลางอันเห็นบ่ ที่มันขาวๆ อะเจาะอะแจะอันนั้นบ่เป็นหยังละ บ่ต้องเอามา บ่ต้องเอามาแล้ว บ่ต้องไปเป่งมันแล้วนะ เดี๋ยวมื้อนี้มันแดด มื้อนี้ตอนเช้าอยู่ ฮอดไปแลงนี่ มันก็จะแห้งบกหลายอยู่ ปล่อยมันเลยนี่ หม่องนี่เห็นบ่นี่ หม่องนี่ก็บกเบิดละ หม่องที่มันขาวๆ น่ะมันบกเบิดแล้วเด้พี่น้องนี่ เมื่อวานเห็นขาวเอิดเติดอยู่เนาะ เมื่อวานน่ะ ตอนที่พ่อใหญ่กานต์แก่ไหนี่ขาวเอิดเติดอยู่ แต่ว่ามื้อนี้บกเบิดละ ซุมนี่ก็บกอยู่นี่ เห็นบ่ ซุมข้าวยาวๆ นี่ก็บกไปนำ แต่ว่าเสียดายน้ำอยู่นี่ เสียดายน้ำอยู่นี่พี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ต้องเป่งออก เพราะว่าบ่เป่งออกบ่ได้ติล่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่กานต์หว่านข้าวจังซั่นข้าวมันจะบ่เกิดเนาะครับเนาะ ให้มันได้สัก 10 มื้อ 20 มื้อกัน แต่ว่าถ้าฝนตกมาเรื่อยๆ ปล่อยๆ นี่แฮ่งดีเด้อ ฝนตกมาแต่ว่าบ่ต้องให้มันหงน้ำนี่แฮ่งดี แฮ่งดีเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่าข้าวที่เฮาหว่านขึ้นมาใหม่นี่ มันจะได้รับความชื้นเนาะครับนะ มันจะได้รับความชื้น ข้าวมันจะปักดินลงได้สบายเลย อันนี้ถือว่า 3 มื้อแล้วเนาะ พ่อใหญ่กานต์หว่านไปนี่ 3 มื้อแล้วล่ะ แถวนี้บ่ได้หว่านไว้เนาะ แถวนี้บ่ได้หว่าน พุ้นน่ะ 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 โอ้ ขาวเป็นเติดนั่นน่ะ กำลังแทงหน่อ กำลังแทงฮากพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หม่องมันเป่งๆ นี่พ่อใหญ่กานต์สะใส่ เอาว่านสะใส่บัดนี้ นี่ เห็นบ่ แต่ว่าน้ำหม่องนี้ก็บ่ไหลแล้วล่ะพี่น้องนี่ โอ้ ทางกลางนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ซ่างมัน ถ้าเฮาเฮ็ดปานนี้ล่ะ ถ้ามันยังบ่ทันเกิด ถ้ามันบ่เกิดนี่ เฮาก็ไปซ้ำต้นเอาเนาะ วิธีสุดท้าย เฮาก็ไปซ้ำต้นเอาแล้วล่ะ เพราะว่าเสียดายน้ำน่ะเนี่ย ถ้าเฮาไปปั้นอีก หรือว่าถ้าเฮาไปอันนี้อีก มันก็จะล้าไปละ มันจะล้าไปแล้ว เฮาก็มาเอาต้นไปซ้ำเอา เอาต้นไปซ้ำเอา มาเบิ่ง นี่เห็นบ่ น้ำบ่ไหลแล้วเด้พี่น้อง น้ำบ่ไหลแล้วเนาะ น้ำบ่ไหลแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ มาเบิ่งนาที่รองรับน้ำ ยังรับน้ำได้ ยังรับน้ำได้อีกเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ ยังรองรับน้ำได้อีก ถ้าน้ำมีก็สามารถเป่งออกมาได้อีก พ่อใหญ่กานต์ลืมไปตั๊ว นึกว่ามันจะบ่มีหม่องเป่ง พ่อใหญ่กานต์ลืมไปว่าปีกายพ่อใหญ่กานต์ฝังท่อน้ำทิ้งไว้สองหม่อง หม่องนี่กับหม่องที่พ่อใหญ่กานต์หม่องเอาไหไว้น่ะ พู้นน่ะ หม่องท่อก้นท่ออยู่หั่นน่ะ มันใส่ซ้อนกันไว้ มันเป็นท่อน้ำทิ้ง อันแรกเลยเป็นท่อน้ำทิ้ง อันที่สองก็ถมดินเรียบร้อยแล้วก็เป็นท่อน้ำล้นเนาะ พ่อใหญ่กานต์มานึกได้บัดนี้ โอ้ย ลืมไปว่าจังซั่นก็เป่งออกเบิดอยู่ นี่เห็นบ่ เบิดอยู่ ถ้าแห้งส่ำนี้ก็ปล่อยมันโลดนี่ แห้งส่ำนี้ก็ปล่อยมันโลด ก็พอแล้วล่ะ ก็ถือว่าโอเคดีดอก ถ้าหากว่าเฮาเฮ็ดปานนี้ล่ะ ถ้าข้าวมันบ่เกิดก็ เอา พอแล้วล่ะพี่น้อง ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่าถ้าเฮาซ้ำไปแล้ว มีวิธีสุดท้ายอยู่ ก็คือต้องซ้ำต้นเอา ถ้าซ้ำต้นจั่งใดก็ได้ข้าว จั่งใดก็ได้ จั่งใดข้าวก็เกิดเนาะครับเนาะ เพราะว่าเฮาซ้ำต้น เฮาซ้ำต้น พอซ้ำต้นเรียบร้อยก็หาเงินซื้อปุ๋ยอย่างเดียวเด้พี่น้องช่วงนี้ <coughs> หาเงินซื้อปุ๋ยอย่างเดียว เงินไร่ละพันข้าวนาปังก็นับหนึ่งใหม่แล้วนะครับเนาะ ถือว่านับหนึ่งใหม่เลย เพิ่นว่าต้องเริ่มจากอนุ นบข คณะอนุกรรมการ นบข ซะก่อน ในการตั้งต้นตั้งเค้าตั้งเรื่อง อุ้ย มันหาแง่หามุมหาเรื่องเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ว่าบ่ให้ก็บ่ให้ไปเลย เว้าตรงๆ ไปเลย จะไปฮับปากหยังไป จะไปอันนั้นอันนี้มันหยังเนาะ โอ้ย ไปนับหนึ่งใหม่พุ้นนะ พ่อใหญ่กานต์ว่าพฤศจิกาพุ้นละ <laughs> ไปๆ มาๆ ปีหน้าพุ้น ปลายพฤศจิกาพุ้นละ ข้าวนาปังจะได้ จ่ายแต่ข้าวนาปังเด้อบัดนี้ ข้าวนาปีมิดจัดเด้อบัดนี้ ถ้าจ่ายข้าวนาปัง ข้าวนาปีก็บ่ต้องเว้าถึงเลย เบิดสิทธิ์ อดอดตอด บ่ได้ซ้ำ <laughs> นี่แหละเพิ่นว่า นี่แหละเพิ่นว่า มันก็จะมีโฮ่งอยู่เด้พี่น้อง หม่องทางกลางพู้นที่มันบ่ไหลเลยเนี่ย ที่มันบ่ไหลเลย ที่มันโฮ่ง มันต่ำกว่าทางนี้นี่ นี่ มันต่ำกว่าทางนี้นี่ ทางพุ้นน่ะ โฮ่งทางกลางพุ้น มันก็จะ แต่ว่ามันก็มีบ่หลายดอกพี่น้อง มันก็จะเป็นแบบเป็นฮอยรถน่ะเนี่ย เป็นฮ่องรถกลางเนี่ย กลางรถ กลางที่ฮอยรถไถฝ่าออกที่เพิ่นแบ่งครึ่งในการไถน่ะ มันก็จะประมาณนั้นเนาะ คันเฮาใค่เอาข้าวต้นไปสามเอาก็ได้ ก็ถือว่าถ้ามันเกิดมาเบิดนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ พ่อใหญ่กานต์แฮ่งหว่านถี่เด้อนี่ แฮ่งหว่านเต็มที่เลยนี่ ก็ลาบเนาะ ลาบว่าไอ้ย่านมันบ่เกิดนี่ แต่ว่าเบิดนี่ก็ตีเป็น 2 ไร่อยู่ดอกพี่น้องนี่ เบิดนี่ 2 ไร่ 2 ไร่ 2 ไร่อยู่ดอกนี่ 2 ไร่แป 3 ไร่พุ้นละ ไปทางพู้นเนาะ ทางพู้นมาพู้นมา แต่ว่าหว่านนี่ พ่อใหญ่กานต์หว่านข้าวนี่ บ่ได้หว่านแต่หม่องนี่เด้ สองกระสอบ ข้าวสองกระสอบนะ บ่ได้หว่านแต่หม่องปั่นนี่เด้ พ่อใหญ่กานต์หว่านเบิดเลยเด้นี่ หว่านเบิดเลยนี่ หว่านเบิดเลย หม่องนี่ก็หว่านเบิดเลย หม่องมันทางกลางนั่นน่ะ หม่องมันเป็นเดิ่นเป็นเดิ่นนี่ หว่านเบิดเลย หว่านเบิดพื้นที่ 7 ไร่นี่ หว่านเบิดเลย แต่ถึงถ่ายให้เบิ่งว่าเนี่ย หม่องหั่นก็กำลังขาวเอิดเติดอยู่ กำลังแตกหน่อพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่ากำลังแตกหน่อ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาเบิ่ง มันล่มบ่ ถ้ามันบ่ล่มก็ไปได้เนาะครับเนาะ ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ นี่ นี่ เม็ดข้าว เห็นบ่ เม็ดข้าว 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 นี่ ถ้าน้ำมันบกก่อนนี่ มันจะบ่ค่อยเห็นผลเท่าใดเด้ ถ้าน้ำมันเป็นบะเริ่มเพ้อๆแบบนั้นน่ะ ที่เป็นขี้ตมแบบนั้นน่ะ อู้ มันเกิดดีเด้พี่น้อง แบบนั้น เห็นบ่นะ มันกำลังแทงหน่อขึ้นมานี่ ดำๆ จิบๆ ขาวๆก็มีนั่น ก็แสดงว่ามันกำลังแทงหน่อขึ้นมา มันเป็นขี้ตมพี่น้อง มันเป็นขี้ตม แต่ว่าถ้าหากว่าดินมันแห้งจังซี่นี่ มันก็จะช้าแน่ กว่ามันจะออกแตกงอกออกมาแล้วก็จะปักลงดินเนาะ ถ้ามันแห้งเลย ถ้าดินมันแห้งเอิดเติดเลยนี่ อันนั้นเบิดสิทธิ์เด้พี่น้อง ข้าวมันจะบ่เกิดเด้ ข้าวมันจะบ่เกิดเนาะครับเนาะ สรุปแล้วก็คือไหนี่คือไหทองคำ ไหพ่อใหญ่กานต์ บ่แม่นขายเพลงนี่พี่น้อง <laughs> พี่น้อง แต่ว่าไหสารพัดประโยชน์ ไหโดราเอมอน เป็นไหสารพัดประโยชน์ ไหโดราเอมอน นี่ มีบุญคุณเหลือหลายหลายไหนี่ สารพัดประโยชน์พี่น้อง ก็ถือว่าสารพัดประโยชน์เลย แต่ก็จะพอแล้วล่ะ พ่อใหญ่กานต์ก็จะได้เก็บไหกลับบ้าน ไผต้องการไหใหญ่ ก็มาเอากับพ่อใหญ่กานต์เด้อ ไหไผใหญ่บ่ <laughs> ไหบ้านพ่อใหญ่กานต์มันใหญ่เด้นี่ เบิ่งติล่ะ ไผต้องการไหใหญ่ก็มาแบ่งเอาเด้อ ให้ยืมอยู่ ให้ยืมอยู่ ถ้าจะซื้อไปเลยก็ได้ <laughs> ไหทองคำ เว้าถึงไหเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้เนื้อหาสาระดีๆ จากพ่อใหญ่กานต์ ประสบการณ์ดีๆ จากพ่อใหญ่กานต์ มาปันแบ่งปันกันเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ